ไม่ต่ำข้าวแต่ไม่กิน ยื่น
<laughs> เนี่ยน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้า ใช่กับแม่ดีๆไม่ชอบอ่ะ
ใส่เก้งก่อนใส่เก้งก่อน
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ยื่น ใส่เสื้อใส่เสื้อ
เดี๋ยวพอเปี้ยนะ เวลาร้องก็ต้องเอามือเข้าปาก
เดี๋ยวเก้นรุดเลย
เจ็บหัวนะเจ็บหัวนะ โดเอียงเอียงมาตาเอียงมาตา จิกปุยตีมาเร็ว
ไปแหล่ตุ้นกับแม่ไปแหล่ตุ้นกับแม่ไป
<laughs> นั่นพอจัว พอจัวบังคับน้อง ไปตีเปี้ยก่อนไป โนน ลืม
กดไลค์กดแชร์ กดขยาย